Mobile STEMLab ส่งตรงถึงโรงเรียน ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา หนึ่งใน สิบ โครงการดีๆ ที่พรรคไทยก้าวใหม่ เริ่มนำมาขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาไทยอย่างจริงจัง จับต้องได้และทำได้จริง ห้องเรียนเคลื่อนที่ที่ผนวกความรู้ด้าน Science Technology Engineering และ Mathematics นี้ ได้เริ่มออกเดินทางไปมอบความรู้ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ในโรงเรียนขนาดเล็กแล้ว ตามนโยบายของพรรคไทยก้าวใหม่ ที่นายวราวิช กำภู ณ อยุธยาบอกว่า เป้าหมายสูงสุดคือ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เด็กที่ขาดโอกาสจะได้เข้าใกล้เทคโนโลยีตั้งแต่พวกเขายังเป็นเด็กชั้นประถม ได้เรียนด้วยวิธีสมัยใหม่ เทคโนโลยีใหม่ และเด็กเหล่านี้ก็จะเป็นกำลังสำคัญต่อไปในด้านเทคโนโลยี ถ้าไม่ใช่ผู้ผลิต ก็เป็นผู้ที่ใช้งานเป็น โอกาสทางการศึกษาจะขยายไปทั่วทุกพื้นที่ เกิดโรงเรียนดีทั่วประเทศได้ ซึ่ง Mobile STEMLab ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ ทั้งจากคุณครู นักเรียนและผู้ปกครอง คุณครูวิทยาศาสตร์ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ตนเองเป็นครูเจนใหม่ที่ชอบการเรียนแบบที่ได้ลงมือทำ ได้เห็น ได้สัมผัส มากกว่าการท่องจำหรือเขียนกระดาน แบบเดียวกับที่เด็กนักเรียนยุคนี้เป็นเช่นกัน กิจกรรมนี้ทำให้นักเรียนสนุก ดึงดูดความสนใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์และเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ เพราะนักเรียนเกิดความคิดต่อยอดว่า เขาอยากทำอะไรอีก โตขึ้นอยากเป็นอะไร ถ้ากิจกรรมนี้ไปยังโรงเรียนห่างไกลก็ยิ่งดี เพราะทุกที่มีเพชร เพียงแค่รอให้มีโอกาสเอื้อไปถึงพวกเขา นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมบอกว่า สนุกกว่าที่เคยได้เรียนมา เพราะได้ลงมือทำด้วยตัวเอง อยากเรียนแบบนี้ทุกวัน เป็นกิจกรรมใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อน อยากให้เพื่อนๆที่ต่างจังหวัดได้เรียนแบบนี้ด้วย เสียงจากผู้ปกครองที่มาดูลูกทำกิจกรรมบอกว่า ดีใจที่เห็นเด็กๆเรียนสนุก มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเขา ตัวเองก็ยังตื่นเต้นไปกับเด็กๆด้วย ที่ได้เห็นการเรียนการสอนแบบนี้ ถ้ามีรถ มีครู และอุปกรณ์ ไปยังโรงเรียนห่างไกล ก็น่าจะเป็นผลดีให้กับเด็กๆที่เขาอยากเข้าถึง แต่ด้อยโอกาส ให้เด็กได้สัมผัสประสบการณ์การเรียนเทคโนโลยี ถ่ายทอดจินตนาการและความรู้ออกมา ถ้าโรงเรียนไหนมีโอกาสก็อยากให้พาลูกหลานมาศึกษาเรียนรู้ เด็กๆควรได้เรียน เพราะมันสามารถพัฒนาต่อยอดได้มากมาย หากโรงเรียนใดสนใจให้ Mobile STEMLab เดินทางไปยังโรงเรียน สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอเพื่อสมัคร มาร่วมพัฒนาการศึกษาไทยไปพร้อมๆกันค่ะ